ญที่ส่งเข้ามาใหม่ในกล่อง อ่ะดูอันนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวดูใบ cer ก่อนไหนๆก็เนาะเมื่อกี้เปิดมาแล้วให้ดูเหรียญแปดร้อยบอกเหรียญแปด เก็บเหรียญนะคะถ้ามีใบ cer แบบนี้นะคะ สุดยอดเลยนะคะเพราะเขามีที่มาที่ไปไงคะเนี่ยค่ะเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาวันที่ห้าธันวาคมสองห้าห้าศูนย์นะคะด้านหน้าพอมาด้านในก็จะเขียนว่าพระราชพิธีมหามงคลแปดสิบพระชนมพรรษาห้าธันวาชนิดราคาเนี่ยค่ะบอกเลยชนิดราคาแปดร้อยบาทโลหะเงินร้อยละเก้าสิบเก้าค่ะน้ำหนักยี่สิบสองกรัม คูณเลยนะคะเก้าสิบเก้าน้ำหนักเก้าสิบเก้าคูณยี่สิบสองแล้วเงินตอนนี้ ค่าของเงินตอนนี้ก็สูงอยู่นะ สูงอยู่ค่ะแล้วเงินเก้าสิบเก้านี่ถือว่าเป็นเงินบริสุทธิ์เนาะราคา ราคาสูงอยู่ค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบห้ามมจำนวนผลิต เก้าหมื่นแปดพัน เหรียญ คือ เก้าหมื่นแปดพัน เหรียญนี่คือไม่เกินนะคะ limit เขาอยู่ เก้าหมื่นแปดพัน เหรียญแต่ถ้าจองคนจองไม่ถึง คนจองน้อยไม่มีคนสนใจอะไรประมาณนี้ก็จะ ลดยอดลงมาแต่ถ้ามีคนสนใจเพิ่มเขาก็ผลิตได้ในในยอดที่ แจ้งไว้ที่ไม่เกินนะคะก็ถือว่าไม่ผิด เพราะว่าหลายคนเคย เคย มีคำถามว่าเอ้ยเหรียญนี่เขาผลิตขึ้นมาใหม่เหรอ อะไรประมาณนี้คือเคยเข้าใจแบบนั้นแต่ไม่ใช่นะคะเหรียญนะเขาไม่ได้ผลิตขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ เหรียญก็ผลิตเดิมแหละแต่บางทีไม่มีคนสนใจกระแสเงียบๆก็คนก็ไม่เห็นก็ไม่ได้ออกมาขายแล้วพอเริ่มมีคนสนใจเหรียญนี่ก็มีสู่ตลาดออกสู่ตลาดคนเริ่มสนใจขายกันได้เหรียญก็ทะลักออกมาเยอะคนก็เลยเข้าใจว่า กรมผลิตใหม่ จริงๆไม่ได้ผลิตใหม่ค่ะ เหรียญที่น่าสนใจที่สุดนะคะเหรียญนี้นะคะเคยราคาสูงถึงเกือบถึง ห้าพัน นะคะเหรียญ ยู เอ็น นะคะเราจะเรียกกันสั้นๆว่า ยู เอ็น นะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นเหรียญสี โปรแกรมสวยมากเลยค่ะ รางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ ค่ะเป็นรางวัลพระราชทานที่ เอ่อ ยู เอ็น เขาพระราชทาน จะเรียกว่าไงล่ะเขามอบให้ในหลวงหรือเปล่าทูลเกล้าถวายเออพระท่านพูดผิดคือพูดพูดขออภัยนะคะพูดพูดไม่ถูก เอ่อทูลเกล้าถวายรางวัลรางวัลนะคะเขาทูลเกล้าถวายรางวัลให้แก่ให้แก่ ในหลวงของเรา ด้านการพัฒนามนุษย์เพราะในหลวงท่านทรง ทรงงานเยอะมากนะคะงานในโครงการเพราะฉะนั้นเหรียญที่ระลึกของพระองค์ท่านจึงมีเยอะ ที่ระลึกเนื่องในวโรกาสต่างๆเพราะว่าพระองค์ท่าน มีมีโครงการเยอะเหรียญที่ระลึกก็จึงเยอะตามนะคะตามโครงงานทุกโครงงานที่พระองค์ท่าน ทรง พระกรุณา